อยากรู้ว่าคลิปต่อไปมาเมื่อไหร่ใช่ไหมล่ะ กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนทุกครั้งที่คลิปต่อไปลงนะครับผม แล้วกูจะเปลี่ยนเสียงทำไมเนี่ย
สวัสดีครับทุกคน Crusader Kings part ที่ ยี่สิบสาม แล้ว น่าจะจบไม่เกิน ยี่สิบห้า นะ คิดว่านะ หรือว่าจะเอาจบ part นี้เลยดีครับอ่า เดี๋ยวลองเล่นแบบอึดๆเลยแล้วกันนะครับ ไหวไม่ไหวก็ว่ากันอีกทีนะ คลิปที่แล้วนะครับ มีสงครามครูเสดได้เรียกเรามาที่นี่นะครับ ผมก็เลยเอาเรือมาลงที่นี่ เอาลงลงแล้วกันนะ ไม่ต้องลง โอเคนะเอ่ออ่า ลงที่นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บกองทัพศัตรูแถวนี้ด้วยฮะ เพื่อทำผลงานนะครับ ความผลงานแล้วเราก็จะได้เงินจากโป๊ปนะครับ ตามสัดส่วนที่แต่ละกองทัพทำได้นะฮะ มาถึงก็ขอเอาไอ้นี่ก่อนเลยนะฮะ ของเรามี แปดพันเก้าร้อย นะครับ ของเขามี เจ็ดพันเก้าร้อย อ่า ไหวอยู่แหละนะครับ มาถึงไหวอยู่แหละ แล้วเดี๋ยวก็น่าจะมีกองทัพของชาวคริสต์คนอื่นนะครับ มาสมทบกับเราเพิ่มนะฮะ ผมจะคอยเดินแล้วก็ควบคุม balance ของกองทัพไม่ให้มันน้อยเกินไปนะครับ แล้วก็คอยหาชาวคริสต์มาสมทบเพิ่มด้วยเรื่อยๆนะฮะ โอ้โห ชาวคริสต์มาสมทบเพิ่มจริงครับ ตอนนี้กองทัพเราเป็นหมื่นแล้วครับ หมื่นเจ็ดกว่านะครับ ไปปลาย เนี่ย ไอกองนั้นเข้ามาน่าจะเป็นสองหมื่นเนี่ย สองหมื่นกว่า โอ้โห เรียบร้อยครับ เราชนะแบบแน่นอนอ่ะ สบายอ่ะฮะ เพราะว่าเรามีกองทัพเพื่อนชาวคริสต์เข้ามาสมทบเพิ่มนะฮะ โอเคนะครับ สรุปความเสียหายนะครับของเรา ทหารของฝั่งเราทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ คน ไอ้เชี่ยเยอะมากนะ ตายไป หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก คนนะครับ เหลือ สองหมื่นหกร้อยสิบแปด คน ของเขา เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบห้า คนนะครับ ตายไป สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด คน เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด คนนะฮะ โอเค แล้วก็จับคนของเขาได้หนึ่งคนนะครับ หลังจากนั้น โอ้ มันยังตามเราเป็นหมื่นเลยนะ เดี๋ยวไปต่อครับ เดี๋ยวต้องเคลื่อนกำลังต่อแน่นอนครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราสงครามจบลงตอนนี้เลยเนี่ย เราจะได้เงินเพิ่มอีก สองพันเก้าร้อย นะครับ สองพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะฮะ ตามในวงเล็บนะครับ ตามผลงานที่เราโจมตีได้นะ ตอนนี้ยังไม่เห็นกองทัพอาหรับอยู่แถวนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะ อ๋อมีกองหนึ่งนะครับ เอ่อ เมืองหลวงเขาอยู่นี่นะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะเคลื่อนตัวนะครับ มายึด เอ่อ เมืองแถวๆนี้ก่อนนะครับ รอจนกว่าจะมองเห็นกองทัพศัตรูนะฮะ ไม่ค่อยอยากเดินทัพไปไกลกว่านี้เท่าไหร่ เพราะอะไรน่ะเหรอ เพราะเวลากลับมันกลับยากไงล่ะ เออก็จากตอนนั้นถึงตอนนี้นะครับก็ไม่ได้ปะทะกับใครที่ไหนอีกเลยนะครับจัดการกับกองทัพนั้นที่เห็นไปแล้วก็ยึดบ้านที่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับยังไม่เจอศัตรูเลยนะครับแล้วตอนนี้เปอร์เซ็นต์ของเราก็นำไปเยอะแล้วนะเปอร์เซ็นต์ของชาวคริสต์นะครับผมกลัวว่าถ้าเกิดเราไม่เจอศัตรูเอาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวรีบไปเลยครับรีบไปเลยนะฮะตอนแรกผมกลัวว่าถ้าเกิดไม่เจอศัตรูเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีผลงานที่ไม่ดีนะครับเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปแจมกันตรงนี้ครับ สู้กันแล้วครับตรงนี้สู้กันแล้วแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเรียบร้อย <laughs> อ่านะฮะด้วยกำลังทหารที่ต่างกันอย่างมากมายนะครับทำให้เราชนะเขาไปอย่างง่ายดายนะครับเรามีทหารอยู่ทั้งหมด สองหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบหก คนนะครับตายไปสองร้อยหกคนเหลือ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด คนของเขามี สามพัน กับอีกสิบสี่คนตายไปเลย สามพันสิบสี่ คนไม่เหลือใครเลยครับผมชนะอย่างง่ายดายใสๆฮะ อ้าว จบแล้วครับสงครามครูเสด อะไรเนี่ย ชนะรอบนี้ก็คือชนะไปเลยเหรอ เออเออเออก็ดีก็ดีก็ดีชนะก็ชนะครับก็ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะครับก็ชนะกองกำลังของเขาไปสองกองนะฮะแล้วก็ ยึดบ้านยึดเมืองของเขาไปสี่ห้าเมืองแถวๆนี้นะฮะ ก็ที่เหลือก็เป็นหน้าที่คนอื่นชนะเลยนะครับเราได้เงินมาประมาณ สองพัน นะครับ สองพัน ตอนแรกมี สองพัน กว่าครับตอนนี้มี สี่พันสี่ร้อย ก็ประมาณ สองพัน นั่นแหละครับโอเคภารกิจต่อไปนะครับก็คือการนำทหารเรากลับบ้านครับผม เราก็จะพาขึ้นเรือนะฮะแล้วก็แล้วก็เล่นผ่านช่องแคบกับเอสโตเนียเหมือนเดิมนะฮะ โอเคเซตพิกัดเสร็จเรียบร้อยนะฮะเราก็ให้ประชาชนเราเตรียมต้อนรับทหารของเรานะครับที่นำเงินมาให้กับพระราชาอย่างเรานะครับจำนวน สองพัน กว่า โอเคจะถึงแล้วนะฮะ เรียบร้อยนะครับทหารของเรามาถึงบ้านแล้วนะฮะ เหลืออยู่ ห้าพัน กว่าคนนะฮะ เรือก็เอาไปเก็บเข้าอู่นะฮะทหาร ห้าพันสามร้อยสิบสี่ คนที่กลับมาถึงนะครับก็กลับบ้านไปหาลูกหาเมียซะ โอเคนะครับทุกอย่างเรียบร้อยดีอะทีนี้เราก็เตรียมกำลังทหารอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อเตรียมบุกเดนมาร์กนะครับผมนี่เดนมาร์กนะฮะเราไปเอาเงินมาแล้วนะครับเงินจำนวนขนาดนี้ครับบวกกับทหารที่เรามีนะน่าจะเอาชนะเดนมาร์กได้เอ่อแต่ว่าเดนมาร์กนี่เขาดันมีพันธมิตรทางใต้ด้วยนะครับผมถ้าเราตีเดนมาร์กนะครับพันธมิตรก็จะช่วยนะฮะ แต่ว่าตัวเดนมาร์กเองเนี่ยมีทหารอยู่ หนึ่งพัน กว่าคนเท่านั้นเองนะครับ เอาไงดี แต่พันธมิตรของเขามันจิ๊บจ้อยอะครับ สองพัน เอ้ยไม่ใช่ สองพัน สองร้อยสิบหก คน ทั้งเดนมาร์กและพันธมิตรเขาในตอนนี้นะครับ รวมกันแล้วยังไม่เท่าเราเลยด้วยซ้ำไปนะครับ เพียงแต่ว่า ของเรามันเหลือ เจ็ดพันห้าร้อย กว่าคน ถ้าเกิดว่าเรา ถ้าเกิดว่าเราสะสมกำลังอีกหน่อยเราก็น่าจะพร้อมมากกว่านี้ครับ อีกนิดนึงแล้วกัน แล้วก็งัดกับพวกเขาทั้งคู่พร้อมๆกันไปเลยฮะ ไม่ต้องกลัวหรอก โอเคนะ ใช้เวลาในการสะสมกำลังพอสมควรนะฮะ ตอนนี้เรามีทหารทั้งหมด แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ คนนะฮะ เราก็จะสามารถบุกเดนมาร์กได้แล้วนะครับ ทางที่เขามีพันธมิตรก็ไม่ต้องเกี่ยงนะ เพราะเรามีเยอะกว่านะฮะ ผมว่าจะลุยเลยนะ ได้ไม่เสียเวลา และสงครามเริ่มแล้วนะ เดี๋ยวเราเอาทหารออกมาทั้งหมด เอ้ย นี่ไม่ใช่ นี่มันกองทัพเรือ ไม่ต้องใช้กองทัพเรือครับ เรากับเดนมาร์กใกล้ๆกันแค่นี้นะฮะ อ่า โอเค ทหารทั้งหมดของเราเตรียมตัวนะครับ ลุย เกือบเกือบ เก้าพัน คนนะครับ ให้มารวมตัวกันที่นี่นะฮะ แล้วก็จากที่ดูดูส่องๆแล้วเนี่ย เขามีพันธมิตรของเขาเนี่ยอยู่ทางใต้ของเรานะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไปทั้งหมด เอ่อ จะดีไหม เอางี้แล้วกัน ผมเอากองทัพทหารของเราเนี่ยโยกไปทางเดนมาร์กนะครับ ตะวันตกเรานะครับ ไปทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อเป็นการล่อ เป็นการล่ออีกแล้ว เพื่อเป็นการล่อนะครับ ล่อให้กองทัพพันธมิตรของเดนมาร์กที่อยู่ด้านใต้เราเนี่ย บุกเข้าเมืองหลวงของเรา เพราะคิดว่าเมืองหลวงของเราไม่มีใครนะครับ จะเป็นแผนเมืองว่างนะครับ เพื่อเขาคิดว่าเราไม่มีทหารที่เมืองหลวงนะครับ แต่พอเขาเข้ามาที่เมืองหลวงเราปุ๊บ เราจะจ้างทหารรับจ้างครับ ไปจัดการเขาเลย เพราะว่าเงินเรามีฮะ จะได้ล่อทำลายกองทัพเขาด้วยครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่แกล้งทำเมืองว่างเนี่ย เขาเห็นทหารเราอยู่ เขาจะไม่กล้าเข้ามานะครับ แล้วเราก็จะไม่ได้เอาทหารทั้งหมดบุกไปข้างหน้าด้วยนะฮะ มันจะเป็นการยึกยื้อยักยักกันอยู่ทั้งสองฝ่าย ซึ่งไม่ดีกับเราครับ เพราะว่าเราโดนลุมอยู่นะครับ เราจะต้อง อ่า จัดการเขาให้ได้เร็วที่สุดครับ นั่นแหละครับ แผนเมืองว่างดูสิจะได้ผลไหม โอเคนะครับ เขาเอากองทัพเข้าเมืองหลวงเราแล้วฮะ ก็ติดกับดักเราเต็มๆครับ เดี๋ยวผมจะดึงทหารรับจ้างเข้ามาแล้วก็ไปลุยกับเขาเลยฮะ โอเคครับ ทหารรับจ้างของเรา สองพัน กว่าคนนะครับ กำลังตีกับทหารพันธมิตรของเดนมาร์กพันกว่าคนอยู่นะฮะ ที่เมืองหลวงของเรานี่เองนะ หลังจากนั้นเราก็เอาทหาร แปดพัน กว่าคนที่เราเตรียมไว้ตรงนี้เนี่ย บุกเข้าไปที่เดนมาร์กได้นะ โอเค โอเคนะครับแล้วผลแพ้ชนะที่เมืองหลวงเราก็ออกมาแล้วนะฮะก็คือ ทหารรับจ้างของเราเนี่ย สองพันแปดร้อยยี่สิบแปด คนนะครับตายไป สี่สิบแปด คนนะครับเหลือ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด คนนะครับ ของเขานะครับ กองกำลังพันธมิตรของ เดนมาร์กนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า คนตายไป สามร้อยสี่สิบแปด คนเหลือ เจ็ดร้อยแปดสิบแปด คนนะครับก็ถือว่าแผนเมืองว่างของเราสำเร็จนะฮะแล้วก็ทำให้กองกำลังของเราทั้งหมดนะครับ แปดพัน กว่าคนเนี่ยได้บุกเข้าไปในเดนมาร์กอย่างสบายใจนะครับโดยไม่ต้องพะวงหลังนะครับแบบนี้นะครับเราถึงจะได้เปรียบครับผมเพราะว่าเราถูกลุมอยู่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับตอนนี้ไม่ต้องกลัวด้านหลังแล้วลุยด้านหน้าอย่างเดียวครับผมเดินหน้าลุย หลังจากไถกับเดนมาร์กมาพักใหญ่ๆนะครับเราก็ใกล้จะชนะแล้วนะตอนนี้ จริงๆแล้วเนี่ยมันชนะเร็วกว่าที่ผมคาดไว้อีกนะครับเพราะเดนมาร์กก็เป็นประเทศที่ใหญ่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าเป็นหมู่บ้านหรือเป็นเมืองอะไรนะเป็นทั้งประเทศเลยแต่ตอนเนี้ยเดนมาร์กมันเกิดกบฏขึ้นมาที่ประเทศเดนมาร์กในขณะที่มันกำลังรบกับเราด้วยนะครับกลายเป็นเดนมาร์กเหนือเดนมาร์กใต้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้เรา ชนะได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเขาอ่ะ ต้องแบ่งกำลังไปตีกบฏด้วยนะครับแล้วกำลังเอ่อและกำลังครึ่งหนึ่งนะเกินครึ่งหนึ่งของเขาอีกนะครับไปเข้าร่วมกับฝ่ายกบฏนะฮะ ตอนนี้ผมก็จะยื่นหนังสือให้กษัตริย์เดนมาร์กยอมแพ้นะครับผม โอเคเรียบร้อยครับผมกษัตริย์เดนมาร์กถูกปลดแล้ว ทีนี้ที่ยังเหลืออยู่ก็คือกบฏของเดนมาร์กนะครับเป็นเดนมาร์กใต้ตรงนี้นะฮะเราก็จะต้องปราบกบฏที่เหลืออยู่แทนเขาด้วยนะครับเพราะว่าเราได้ประเทศของเขามาทั้งประเทศแล้วนะฮะโอเคครับลุยกับกบฏต่อฮะ โอเคก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เกิดจากการที่เราทำการบ้านมาดีนะครับเตรียมกำลังทหารไว้มากกว่าเขาเยอะนะฮะและแถมเขายังโดนกบฏอีกต่างหากตอนนี้ก็จะยื่นหนังสือให้กบฏยอมแพ้ครับผม เรียบร้อยแล้วก็จับเขาขังคุกไปตามระเบียบขังคุกทุยขังคุกนะครับไปตามระเบียบนะฮะ แล้วก็ <laughs> เป้าหมายต่อไปหลังจากนี้นะครับในการรวบรวม นะครับจักรวรรดิสแกนดิเนเวียของเราก็คือนอร์เวย์ครับ
Okay.
และในจังหวะนี้ครับพอดีกันเลยนะครับนอร์เวย์ได้ทำสงครามกับสกอตแลนด์อยู่ด้วยนะครับ ทำให้เขาต้องรับศึกจากสกอตแลนด์ด้วย และก็รับศึกจากเราด้วยนะครับ พอดีเลยครับ แล้วก็ตอนนี้ หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการแต่งงานข้ามราชวงศ์ของบ้านเรานะครับ กับนอร์เวย์มานานแล้วตั้งแต่สมัย king คนก่อนนะครับทำให้ตอนนี้เรามีเคลมของประเทศนอร์เวย์อยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้น ทุกอย่างลงตัวครับนอร์เวย์ต้องสู้กับสกอตแลนด์และก็ต้องสู้กับเอสโตเนียของเราด้วยนะครับ โอกาสแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆครับผมลุยเลยดีกว่าฮะ อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปนะครับ ตอนนี้ทหารนอร์เวย์มีทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ คนนะครับผมมีเงินอีก หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ คน เอ้ยช่วยมีเงินอีก หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่ใหญ่พอสมควรไม่ใช่ใหญ่พอสมควรใหญ่มากเลยทหาร เก้าพัน คนในยุคนี้นะถือว่าราชวงศ์นอร์เวย์นั้นใหญ่มากนะครับ แข็งแกร่งมากนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับจะเห็นว่า queen ของนอร์เวย์เนี่ยครับ queen ของนอร์เวย์เป็นญาติเราด้วยนะ เห็นป่ะมีหยดเลือดนะครับเป็นหยดเลือดสีดำๆนะครับก็คือเป็นลูกนอกสมรสของกษัตริย์องค์ที่แล้วนะครับผมนั่นแหละทำให้เราเนี่ย กับนอร์เวย์เนี่ยมีความเป็นญาติกันสูงนะครับ เราจะต้องตบญาติตัวเองที่เป็นกษัตริย์ของนอร์เวย์นะฮะ และสิ่งนี้มันก็ทำให้เรามีเคลมด้วยเช่นกันนะครับ กษัตริย์ของนอร์เวย์เนี่ยไม่มี stat อะไรเลยนะครับ เก่งแค่สงครามอย่างเดียวนะครับ ก็คือสงครามในยี่สิบแปดเลยนะครับ ค่อนข้างเก่งสงครามที่เหลือไม่มีอะไรเลยนะฮะ โอเค ผมจะทำการประกาศสงครามเลยทันทีนะครับ เขาไม่มีพันธมิตรด้วยนะฮะ แถมมีศัตรูด้วยผมขอ save ก่อนนะครับเผื่อไฟดับเผื่ออะไร <laughs> วันนี้เล่นมาไกลเหลือเกินนะฮะ โอเค อันนี้ก็คือสกอตแลนด์นะครับ คู่กรณีของนอร์เวย์นะครับ ก็ ยังไงก็ช่วยๆกันนะครับ ช่วยๆกันหน่อยนะ เราก็จะช่วยคุณเหมือนกันนะครับ โดยการยึดนอร์เวย์เป็นของเราเองนะฮะ ประกาศสงครามเลย ประกาศสงครามเรียบร้อยแล้วครับเรานำกองทัพออกมานะฮะ และถ้าถามว่าทำไมเขามี เก้าพัน กว่าคน แล้วทำไมเราถึง พร้อมแค่ไหนในการโจมตีเขาในการประกาศสงครามของเขาในครั้งนี้นะครับ ผมบอกเลยผมมีทหารอยู่ แปดพันเก้าร้อยหกสิบสาม คน น้อยเขานิดหน่อยนะครับ แต่ทำไมถึงกล้า เพราะว่าตอนนี้กองทัพหลักของเขาอยู่ที่สวีเดนครับ เขาไปรบอยู่ที่สวีเดน เอ้ย สวีเดนอะไรเราอยู่ที่สกอตแลนด์ เออ กูก็อะไรของกูวะเนี่ย โอเค กองทัพหลักของเขานะครับ เก้าพัน กว่าคนอยู่ที่สกอตแลนด์ครับ ถ้าเขาจะแบ่งทั้งหมดกลับมา ต่อให้เขาทั้งหมดกลับมาแล้วยอมแพ้สกอตแลนด์ไปเลยนะ ต่อให้เขาเอาทั้งหมดกลับมา เก้าพัน กว่าคนนะครับ เขายังต้องนั่งเรือกลับมาครับ แต่เราไม่ต้องครับ เราบุกเข้าไปได้เลยนะฮะ ยังไงเราก็ได้เปรียบกว่าครับผมตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นผมจะฉวยโอกาสนี้ไว้ครับ ตอนที่เขายังติดพันกับสกอตแลนด์อยู่นี่แหละ คือตั้งแต่อัดคลิปนี้มานะครับตั้งแต่ต้นคลิปนี้นะผมนั่งเล่นอยู่ประมาณเกือบหกชั่วโมงแล้วนะ
What?
ตั้งแต่แต่ว่าผมตัดไปตัดมาให้มันแบบว่าไม่ต้องให้คุณมานั่งดูหกชั่วโมงอ่ะเออเข้าใจใช่ป่ะแต่ว่าตอนนี้ผมนั่งเล่นมาเกือบหกชั่วโมงแล้วผมเหลือเวลาอีกประมาณไม่เกินสองชั่วโมงวันที่ผมว่างนะครับแต่ก็เหลืออีกไม่เกินสองชั่วโมงนี่ถ้าเกิดว่าผมชนะนอร์เวย์ได้เนี่ยเท่ากับซีรีส์ Crusader Kings สองเนี่ยเราจบเลยนะ นะฮะซีรีส์ Crusader Kings สองในซีซั่นสองเราจบเลยนะเราเราได้สแกนดิเนเวียแล้วนะ แต่ถ้าไม่ได้นะครับสมมุติว่าเราแพ้นะเราก็ยังต้องกลับมาตั้งตัวต้องมาอะไรก็น่าจะอีกสักสิบ part ได้มั้งถ้าเราแพ้นะ
No.
เหลืออีกสองชั่วโมงนะครับถ้าเกิดว่าไม่จบก็จะเหลืออีกหนึ่ง part นะครับถ้าเราชนะนะแต่ถ้าเกิดว่าจบก็จบที่ตรงนี้ส่วนถ้าแพ้นะครับก็อาจจะเหลืออีกหลาย part เลยต้องไปนั่งตั้งตัวใหม่นะฮะตั้งไข่ตั้งประเทศขึ้นมาใหม่อะไรกันนะฮะต้องดูว่าแพ้ยับแค่ไหนด้วยนะฮะ แน่นอนนะฮะเนื่องจากที่นอร์เวย์เป็นประเทศที่ใหญ่นะครับก็เหมือนกับตอนที่เราบุกเดนมาร์กหรือว่าสวีเดนนะครับผม ผมจะทำการเข้าไปลุยยึดดินแดนของเขานะครับ แล้วก็จะตัดเฉพาะช่วงที่ปะทะกับทหารของเขามาให้ดูแค่นั้นก็พอนะครับเพื่อเป็นการกระชับนะครับไม่งั้นก็คุณก็ต้องมานั่งดูผมเคลื่อนทหารไปไปมาๆเป็นชั่วโมงนะครับมันเสียเวลานะฮะแต่ก็เนื่องจาก เขาได้เอาทหารของเขาส่วนใหญ่ไปที่สกอตแลนด์แล้วนะครับก็เลยไม่รู้ว่าจะเหลือทหารเก็บไว้ในประเทศเขามากแค่ไหนให้ตัดมาดูนะฮะอาจจะไม่มากเท่าไหร่นะครับซึ่งถามว่าดีไหมก็ก็ดีกับเรานะจะได้บุกง่ายๆนะแต่อาจจะไม่ได้มันสะใจอะไรเท่าไหร่นะ อืม อ๋อโอเค ฮะอ๋อเจอแล้วครับผมโอ้โหเขานั่งเรือกลับมาจากสกอตแลนด์นะครับมีรูปมงกุฎด้วยครับนั่นน่ะตัวราชาเลยครับตัวราชาอยู่ที่นู่นเลยครับเหลือทหารอยู่ห้าพันกว่าคนนะครับนั่งกลับมาโอเคครับต้องลุยต้องลุยผมจะตามฆ่าเขาครับสุดซาร่าฟ้าเขียวอ๋อแล้วก็เขามีกองทัพจากสกอตแลนด์นะครับข้างล่างนะครับเป็น queen แห่งสกอตแลนด์นะครับมีมงกุฎอยู่ข้างล่างเนี่ยก็วิ่งตามมาเหมือนกันนะมีสามพันคนอ่ะวิ่งหายไปแล้ว โอเคไม่เป็นไรครับผมจะวิ่งไล่ตามกองทัพนู้นดีไหม อ่าเดี๋ยวค่อยไล่ตามก็ได้ครับเดี๋ยวขอยึดเมืองนี้ก่อนนะฮะ โอเคตื่นเต้นตื่นเต้นว่ะ คือแบบว่านั่งไล่ยึดต้องนานนะครับ ไม่เจอตัวเขาเลยนะครับตอนนี้เจอตัวแล้วครับก็คือกองทัพสกอตแลนด์เขาบุกมาที่นอร์เวย์ด้วยนะครับแล้วตัวเขาก็กลับมาที่นอร์เวย์ด้วยนะครับเหมือนบ้านเมืองเขาโดนเรา อ่ายึดเละเทะยับเยินนะฮะเขาก็ได้กลับมา <laughs> เออแล้วสกอตแลนด์ก็คือแบบสกอตแลนด์ก็กลับมาด้วยนะครับแบบขึ้นฝั่งฝั่งนี้ด้วยนะครับ โอเคนะฮะตอนนี้ผมยึดเมืองหลวงกับเมืองรองของเขานะครับไปอย่างละหนึ่งนะครับมันทำให้เราได้เปรียบสกอร์พอสมควรแล้วทีนี้ผมจะลองไล่ตามกองทัพของ King ของนอร์เวย์ครับ King of Norway ไปนะฮะแล้วก็จะพยายามทำลายกองทัพนั้นครับเพราะว่าถ้าเราทำลายกองทัพหลักของศัตรูได้เนี่ยเราจะได้เปรียบค่อนข้างมากนะฮะ โอเคนะฮะเราเข้าปะทะกันแล้ว แล้วก็แน่นอนนะครับว่าเราชนะนะฮะ ทหารของผมเนี่ย หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก คนเอ่อจริงๆมันมี เก้าพัน กว่าจำได้ไหมตอนที่มา เอ้ยไม่ใช่ดิ แปดพัน กว่านะครับตอนแรก แต่ว่ามันด้วยความที่แบบตรงนี้มันอากาศหนาวนะครับ พอรบกันเข้าหน้าหนาวก็มีทหารหนาวตายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคครับของเราเนี่ย หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก คนนะครับ ตายไป หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก คน เหลือ ห้าพันสามร้อยสามสิบเอ็ด คน ของเขา ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน ตายไป หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า คน เหลือ สามพันแปดร้อยสี่สิบสาม คนนะฮะ แน่นอนนะว่าเราชนะนะครับผม แล้วเขาก็หนีไปนะฮะ part นี้นี่เราตบยับเลยนะครับ ตบยับจริงๆนะครับ ตบตั้งแต่กองทัพมุสลิมตอนต้นคลิปแล้วนะฮะ แล้วก็มาตบเดนมาร์กอีกนะฮะ แล้วตอนนี้ก็มาตบกองทัพนอร์เวย์อีก โอ้โห ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ตบจนถึงเมื่อไหร่นะฮะ โหจริงๆครับคลิปนี้ และก็เข้าปะทะกันอีกรอบนะครับผม แล้วก็เช่นเคยนะครับกองทัพที่แข็งแกร่งกว่าก็ชนะไปนะครับของเรา ห้าพันห้าร้อยยี่สิบห้า คน ตายไป หกร้อยเก้าสิบ คน เหลือ สี่พันแปดร้อยสามสิบหก คน ของเขา สามพันแปดร้อยสี่สิบสาม คน ตายไป เก้าร้อยหกสิบสี่ คนนะฮะ แล้วก็เหลือ สองพันแปดร้อย แปดสิบ คนนะฮะ โอเคนะฮะ แล้วผมจะยังไม่ตามกองทัพเขาที่เหลือรอดกลับไปผมจะไม่ตามนะ เพราะผมคิดว่าเขาคงจะต้องไปจอดอยู่แถวๆเมืองหลวงของเขานี่แหละนะฮะ แถวๆนั้นแหละนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ผมจะยึดเมืองเนี้ย เมืองที่เราปะทะกันเมื่อกี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยวิ่งไปเจอเขาที่ตรงนู้น อ่า เขาอยู่แถวนั้นแหละฮะ อ่า ยึดได้แล้วครับ ได้ไหม ไปอยู่ตรงนั้นจริงด้วยนะฮะ ตามคาดเลยครับ เราจะตามไปย้ำแค้นเขาที่ตรงนู้นแหละฮะ เมืองหลวง โอเคปะทะกันแล้วครับผม เออ อะไรมันชอบขึ้นมาบังตลอดเลยวะ เรียบร้อยย่อยยับไปอีกหนึ่งนะฮะ ฝั่งเรานะครับ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด คน ตายไป หกร้อยยี่สิบห้า คน เหลือ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ของเขา สามพันสองร้อยสามสิบสอง คน ตายไป เจ็ดร้อยหนึ่ง คน เหลือ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คน ผมว่ามีแววแล้ว CK2 จะจบคลิปนี้นะฮะ และตอนนี้นะฮะจะเห็นได้ว่ากองทัพของผมนะครับมีสองกองนะครับอ๋อก็คือกองเดิมนะครับ สี่พัน กว่าคนนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับกองของนอร์เวย์นะครับ สองพัน กว่าคนนี้นะฮะ แล้วก็มีกองทัพ หกพัน กว่าคนด้วยนะครับที่กำลังวิ่งมาเสริมจากเอสโตเนียนะครับสาเหตุที่ต้องมีกองทัพอีกกองหนึ่งวิ่งเข้ามาเสริมเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยนะฮะไล่ตามเขาไปยังไงก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีวนกันอยู่อย่างนั้นนะฮะจนแบบจับไม่ได้ครับจนตอนนี้ผมต้องเอากองทัพอีกกองหนึ่งมาขนาบข้างแบบนี้ครับเพื่อที่จะได้จับเขาได้ครับผมนี่ขนาบแล้วไม่มีทางหนีครับขึ้นก็โดนเราลงก็โดนเราครับยังไงก็โดนครับ เป็นไงฮะ เรียบร้อยปะทะกันแล้วฮะ และ แล้วก็เรียบร้อยโรงเรียนเอสโตเนียไปอีกหนึ่งรายนะครับเพราะว่า ตอนนี้นะฮะเขาไม่มีทางสู้เราได้เลยนะครับแล้วก็ไม่เหลือกองทัพให้หนีเราแล้วด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นผมฟันธงเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของ ซี เค นะโอ้โหนี่เล่นแบบโอ้โห รวดเดียวจบเลยนะวันนี้กี่ชั่วโมงวะเนี่ยหกชั่วโมงกว่าเกือบเจ็ดชั่วโมง โคตรเหนื่อยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอตัดแล้วเนี่ยมันจะเหลือกี่นาที โอเคนะฮะของเราทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบแปด คนนะครับอันนี้ไปเอาทหารรับจ้างมาด้วยนะตายไปแปดร้อยเจ็ดสิบสามคนนะครับเหลือ เก้าพันหกร้อยเก้าสิบห้า คนของเขา สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง คนตายไป เจ็ดร้อยสามสิบหก คนเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก คนครับผม <laughs> หลังจากเดินไล่ยึดเมืองกันไปสักพักใหญ่ๆนะฮะเราก็มาถึงจุดนี้ครับจุดที่มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วยังไงล่ะต่อให้เขาเอากองทัพทหารรับจ้างมาตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะฮะเพราะว่าเราได้เปรียบเขามากเกินไปแล้วนะฮะผมจะส่งจดหมายไปหาเขาแล้วนะฮะ King of Norway นะบอกเขาว่ายอมแพ้ได้แล้วแล้วเราจะเอาแผ่นดินของเขาร่วมกันเป็นจักรวรรดิสแกนดิเนเวียนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะชมผลงานกันก่อนนะครับเอสโตเนียใหญ่เบิ่มๆนะครับใหญ่มากๆมากๆมากๆเลยนะตอนนี้ อ่ะโอเคครับเงื่อนไขครบแล้วเราจะสถาปนาจักรวรรดิสแกนดิเนเวียกันเลยนะฮะสแกนดิเนเวีย Empire โอเคทำยังไงไหนวะ อ่า กดตรงนี้ Kingdom of Norway ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราจะสถาปนา เอ่อจะไม่เอานี่นี่นี่เจอแล้ว Empire of Scandinavia นะครับกดสร้างได้เลยจากตรงนี้นะครับ Create ครับผมปั๊บ และในที่สุดเราก็ได้กลายเป็น Emperor Inu นะครับผม ซึ่งภาษาไทยแปลว่าจักรพรรดิอินุนั่นเอง โอเคเรียบร้อยแล้วครับ สังเกตกรอบนะครับ สังเกตกรอบ กรอบเปลี่ยนไปแบบหรูหรูโคตรๆเลยครับหรูก็คิงอีกนะฮะ อ๋อโคตรเหนื่อย ในที่สุดมันก็ได้จบลงแล้วนะครับผม Emperor Inu ก่อกำเนิดแล้วนะครับ ในจักรวรรดิสแกนดิเนเวียนะครับ แล้วทำไมในนี้มันยังเห็นเป็นเอสโตเนียอยู่วะ เดี๋ยวนะครับ อาจจะต้อง refresh ด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ อ่านี่ครับกลายเป็นจักรวรรดิสแกนดิเนเวียแล้วครับ ตามภาพนี้เลยนะครับ ใหญ่เริ่มสแกนดิเนเวียนะฮะ และเราก็มียศถาบรรดาศักดิ์เนี่ย ยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยเทียบเท่าจักรพรรดิของ Holy Roman Empire จักรพรรดิของไบเซนทีนแล้วครับ เพราะว่าเราคือจักรพรรดิแห่งสแกนดิเนเวียนะครับผม Emperor Inu อ่า ขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับ จนจบซีรีส์นี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นซีรีส์อะไรนะครับ รอดูกันครับผม บ๊ายบาย